แอฟทักษอรเฉลยชื่อหนุ่มหลังมีข่าวรักใหม่ใช่คนนี้หรือเปล่า ชาวเน็ตตามส่องหนุ่มรุ่นน้องที่แอฟแสดงความคิดเห็นบ่อยจนน่าสงสัยทำเอาแฟนๆถึงกับลุ้นกันหนักมากสำหรับรักครั้งใหม่ครั้งนี้ของแอฟทักษอรหลังเสียอาการและดูมีพิรุธสุดๆเพราะว่าถูกชมพู่อารยาเอ่ยปากแซวกลางรายการว่ากำลังซุ่มคุยกับรุ่นน้อง ไม่เพียงเท่านั้นเพจดังยังได้เอามาประจุดประเด็นเมาส์ single mom สุด strong โดยบอกว่าถ้าหนุ่มที่แม่คุยด้วยเป็นคนนี้จริงๆควรเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเพราะว่าโปรไฟล์เลิศเป็นที่หมายปองของสาวๆก่อนปิดท้ายว่าเห็นแม่ตามไปแสดงความคิดเห็นเกือบทุกรูป งานนี้ก็มีแฟนๆคาดเดากันยกใหญ่แล้วล่ะค่ะว่าหนุ่มรุ่นน้องคนดังกล่าวจะเป็นใคร ซึ่งหนุ่มที่ติดโผเข้ามารอบเป็นคนแรก ก็เป็นแคนดิเดตที่มีทั้งตัวย่อต่อเต่าและทอทหาร แต่ล่าสุดก็มีชาวเน็ตไปขุดเจอหลักฐานตามที่เพจบอกใบ้เอาไว้แล้วว่า แม่ตามไปคอมเมนต์หนุ่มรุ่นน้องเกือบทุกรูป โดยมีรูปชาวเน็ตได้แนบหลักฐานที่สาวแอฟนั้นได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นหนุ่มรุ่นน้อง หมอเน่งสรันนราประเสริฐกุลทั้งแสดงความคิดเห็นแซวบางก็แสดงความคิดเห็นเป็นอีโมติคอน อยู่ด้วยกันหลายรูป ซึ่งทั้งคู่ก็เคยร่วมงานกันในงานละคร ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ทั้งนี้หมอเหน่งเป็นสัตวแพทย์ดีกรีเป็นไม้หนึ่งจุฬา ทากร มีคลินิกสัตว์เป็นของตัวเองควบคู่กับการทำงานในวงการบันเทิงด้วย เรียกได้ว่าโปรไฟล์เลิศและปังตามที่เพจบอกเลยจริงๆล่ะค่ะ ส่วนความสัมพันธ์ของแอฟกับหมอเหน่งนั้นก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องจริงอย่างที่ชาวเน็ตสงสัยหรือไม่ ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาเปิดเผยกันและปากเคลียร์กันแบบชัดๆ น่าจะชัวร์ที่สุด หลังจากถูกจับน้องเรื่องความรักครั้งใหม่เมื่อชมพู่หลุดว่าแม่แอฟนั้นกำลังคุยอยู่กับเด็กหนุ่มอยู่ แม่แอฟก็มีท่าทีเขินหน้าแดงจนกระทั่งหนุ่มกรรชัยก็อยากรู้ว่าจริงหรอ คุณแม่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเองเลยจ้า เฉลยก็ได้กอยอ วงเล็บอีโมจิยิ้มและหัวใจนั่นก็คือกงยู พระเอกเกาหลีที่คุณแม่ชอบนั่นเอง อย่างไรก็ตามทุกคนก็รู้ว่าแม่เข้ามาแซว ก็ยังรอคำตอบจริงๆ แม่มาเฉลยอยู่แหละค่ะ